ปี 2026 มาถึงแล้ว และในโลกของซูเปอร์คาร์ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปกว่าการได้เห็นการเปิดตัว Lamborghini รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์พร้อมเพิ่มความล้ำสมัยทั้งในด้านเทคโนโลยีการออกแบบและสมรรถนะที่ดุดันยิ่งขึ้น Lamborghini รุ่นปี 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและพลังที่ไร้ขีดจำกัดวันนี้ AutoNexus Reviews จะพาทุกคนไปทำความรู้จักทั้งภายนอกภายในสมรรถนะรวมถึงราคาที่หลายคนรอคอย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lamborghini 2026 มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้นกระจังหน้าใหม่ที่ดุดันและไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่ให้ลุคอนาคต แต่ยังคงความเป็นกระทิงดุที่แฟนๆรู้จักกันชนด้านหน้า มีการออกแบบให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มการระบายความร้อนและสร้างแรงกดด้านหน้า ส่วนด้านข้างเส้นสายถูกออกแบบให้แสดงถึงความเร็วแม้ในขณะที่จอดนิ่งกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความลู่ลมและความสวยงามล้ออลลอยขนาดใหญ่กว่า 21 นิ้ว พร้อมยางสมรรถนะสูงที่ช่วยเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ด้านท้ายรถเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะกดทุกสายตาด้วยไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยวลายเส้นบางเฉียบที่สว่างชัดในทุกมุมมองสปอยเลอร์ active ที่สามารถปรับได้ตามความเร็วและการขับขี่ดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนฟอร์บอนไนถูกเสริมเข้ามาเพื่อช่วยเพิ่มแรงกดท้ายรถและสร้างความมั่นใจเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ระบบท่อไอเสียแบบใหม่ที่ให้เสียงคำรามอันทรงพลังเอกลักษณ์ที่แฟน Lamborghini หลงไหลยังคงอยู่ครบถ้วน แต่ทั้งหมดนี้ถูกอัปเกรดให้ล้ำยุค และพร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ของซูเปอร์คาร์ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความประทับใจแรกที่ผู้ขับจะได้รับคือการตกแต่งที่ผสมผสานความหรูหราเข้ากับความสปอร์ตอย่างลงตัวเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังและแอลแคนเทอร์คุณภาพสูงที่เย็บด้วยด้ายสีตัดกันเพื่อเน้นดีไซน์สปอร์ตสีสามารถปรับได้หลายทิศทาง เพื่อรองรับสรีระของผู้ขับในทุกสถานการณ์พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมแบบมัลติฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถจัดการทุกระบบได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย แผงคอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ความละเอียดสูงระบบอินโฟเทนเมนต์ที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และการเชื่อมต่อแบบไร้สายระบบนำทางสามมิติที่ล้ำสมัยและอินเทอร์เฟซใหม่ที่ใช้งานง่ายขึ้นมาตรวัดเป็นหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ปกติโหมดสปอร์ตหรือโหมดสนามแข่งเสียงจากระบบเครื่องเสียงพรีเมียมถูกออกแบบโดยผู้ผลิตชั้นนำทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยอรรถรสของเสียงเพลง นอกจากนี้ Lamborghini 2026 ยังไม่ลืมใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นแสงไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเลือกปรับสีได้หลายเฉดเพิ่มบรรยากาศที่ล้ำสมัย ในยามค่ำคืนช่องเก็บของถูกออกแบบให้มีความกว้างขึ้นใช้งานสะดวกขึ้น และวัสดุที่ใช้ทุกชิ้นสัมผัสได้ถึงคุณภาพระดับสูง มาถึงสมรรถนะที่เป็นหัวใจสำคัญ Lamborghini 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 รุ่นใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีพลังสูงสุดกว่า 850 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มกำลังและลดการปล่อยมลพิษเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นี้ ไม่เพียงแต่ทำให้รถประหยัดพลังงานมากขึ้น แต่ยังมอบแรงบิดมหาศาล ในรอบต่ำการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.6 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะถูกพัฒนามาใหม่ให้สามารถปรับการส่งกำลังไปยังแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำทำให้การเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้นระบบกันสะเทือนแบบ Active ปรับได้ตามสภาพถนน และโหมดการขับขี่ช่วยให้ทั้งความนุ่มนวลและความสปอร์ตผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้พลังหยุดที่แม่นยำและทนทานแม้ใช้งานในสนาม แข่งจริง สำหรับราคาจำหน่าย Lamborghini 2026 มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 550,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 20 ล้านบาทไทย และขึ้นอยู่กับการเลือกออปชั่นและการปรับแต่งเฉพาะบุคคล ซึ่งแน่นอนว่า Lamborghini มักจะมีแพ็กเกจ Exclusive ให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งได้อย่างไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็นสีพิเศษวัสดุภายในหรือแม้แต่การปักชื่อเจ้าของรถลง บนเบาะนั่ง ทั้งหมดนี้ทำให้ Lamborghini รุ่นปี 2026 เป็นมากกว่ารถยนต์ แต่มันคือประสบการณ์ที่รวมเอาความหรูหราเทคโนโลยี และพลังในการขับเคลื่อนที่เหนือชั้นไว้ด้วยกันสำหรับใครที่เป็นแฟนกระทิงดุนี่คืออีกหนึ่งผลงานที่ไม่ควรพลาด และจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ในวงการซุปเปอร์คาร์อย่างแน่นอน และนี่คือการรีวิว Lamborghini 2026 โดยช่อง AutoNexus Reviews ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ถ้าเพื่อน ๆ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง AutoNexus Reviews เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตใหม่ ๆ และการรีวิวรุ่นต่อไปที่เราจะพาไปเจาะลึกทั้งรุ่นใหม่ล่าสุดและเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นในอนาคตเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ